แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
ที่ทุกโครงการในวันนี้และวันหน้าของโตโยต้าทำให้คนไทยมีความสุข โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ยืนนานแต่ความดีนั้นมัดมัน
บริษัท ปตท. จำกัดมหาชน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่น
นิรันด
จำกัด มหาชน
มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่ง
คนอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลภายใต้วิถีพอเพียง ดิฉันนางทิวาพร ศรีวรกุล ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรและพลังงานทางเลือก จังหวัดกาญจนบุรี
อยากให้คุณป้าแนะนำตัวกับรายการของเราสักเล็กน้อยครับ
ค่ะได้ค่ะดิฉันชื่อนางทิวาพร ศรีวรกุลนะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ พัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรและพลังงานทางเลือกหรือที่เขาเรียกว่าศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านนะคะ
ที่นี่ ทำอะไรบ้างครับ
โอ้ทำหลายอย่างค่ะที่นี่เราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ หรือถ้าพูดอีกชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นศูนย์ที่ใช้แนวคิด เรื่องพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงมาจับ
อ๋อใช้ปรัชญา
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำไมถึงก่อตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมามีแรงบันดาลใจหรือมีแนวความคิดมีความเชื่อมั่นยังไงถึงตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาครับคุณป้าครับ
มาใช้ ถามเรื่องนิยามนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วการตั้งศูนย์เนี่ย ศูนย์เนี่ยตั้งโดยนโยบาย ของรัฐบาลนะคะแต่ว่าถ้าถามแนวคิดที่เราก่อนจะได้เป็นศูนย์เนี่ย
ครับ
อันสืบเนื่องจากดิฉันเป็นนักอนุรักษ์ทำเรื่องของรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง แต่ในช่วงหนึ่งเนี่ยป่าก็ยังถูกบุกรุก แล้วเราก็มาร่วมกันคิดวิเคราะห์ร่วมกับแกนนำในชุมชน ว่าเอ๊ะทำไมถึงป่ายังถูกบุกรุกทั้งที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคนที่ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องก็ทำงานหนักปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรเนี่ยวันนี้เขาอยู่ไม่ได้เขาบอกว่าพอปลูกเสร็จปุ๊บต้องเข้าป่า
ต้องเข้าป่าไปทำอะไรครับเนี่ย
ปกติก็จะไปหาหน่อไม้
หน่อไม้ของป่า
ของป่าหาเห็ดหาหน่ออย่างเงี้ยฮะแต่หลังๆไม่ใช่ค่ะหลังๆเนี่ย
ไม่มีป่าให้เข้าหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ไม่มีป่าให้เข้าด้วยนะคะไปบุกป่าเลย
เป็นบุกรุกไปเลยตัดเลย
ตั ดเลยแล้วก็เหมือนไปทำเกษตรใหม่ดิฉันว่าเอาก็ที่เกษตรคุณมีแล้วคุณบุกป่าทำไม เขาบอกว่ามันอยู่ไม่ได้เหตุเพราะว่าการทำเกษตรตอนเปิดป่าใหม่เนี่ยเขาได้ผลผลิตสูงมาก แต่ด้วยความ
เพราะนั้นคือทรัพยากรของดินเนี่ยยังดีอยู่ตอนนั้น
ยังอุดมสมบูรณ์ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วแต่คราวนี้เกษตรเรามันเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วก็ใช้สารเคมีเยอะไง
ใช่ครับใช่
พอใช้มากๆจุลินทรีย์ในดินก็ตายอะไรก็ตายไอ้ผลผลิตมันก็
ดินมันเริ่มลดคุณภาพไป
ใช่
ผลผลิตก็เลยลดลงมาด้วย
ลดลงไปด้วยคราวนี้ต้นทุนกับสูง ปัจจัยอื่นๆมันสูง เมื่อผลผลิตลด ก็เป็นหนี้เป็นสินเขาก็ต้องคิดถึงไอ้เดิมที่เขาเคยบุกป่ามาแล้วมันได้เยอะไง
อ๋อเขาก็เลยไปขยายพื้นที่การรุกเลย
นั่นแหละค่ะพอดิฉันทำงานด้านอนุรักษ์คิดว่าโอ้ถ้าแบบนี้มันต้องมาแก้ที่คนรอบป่าก่อน เราไปเฝ้าอยู่ไม่ไหวแล้วต้องทำยังไงให้เกษตรกรอยู่ให้ได้ก็เลยทำให้เรามีแนวคิดว่างั้นต้องกลับมาที่เกษตรกรใหม่
กลับมาแก้ที่ตัวบุคคลแล้วล่ะ
ก็เลย ที่ตัว บุคคลใช่ค่ะ ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเกษตรเคมีอยู่ไม่รอดหรอก ก็ไปนึกถึงบรรพบุรุษเราใช้ระบบเกษตรแบบธรรมชาติ
ดั้งเดิมเลย
ทำไมเราไม่ดึงอันนั้นกลับมาเพื่อให้เกษตรอยู่ได้เหตุเพราะปัจจัยการผลิตก็ผิดเองเช่นปุ๋ยก็มาจากมูลสัตว์ทั้งหลายเมล็ดพันธุ์ก็เก็บเอง
ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหตุให้ดิฉันก็เลยต้องกลับมาเริ่มต้นคราวนี้พอเริ่มต้นกับชุมชนชุมชนวันนี้ไม่มีความเชื่อแล้วนะ ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเขากลัวไม่ได้ผลผลิต
ใช่เพราะว่า โดยธรรมชาติเรา ชาวบ้านเราใจร้อน
ใช่
อยากที่จะเห็นผลผลิต ทันตารวดเร็ว
ทันตา นั่นแหละเราก็เลยต้องมาทำเองให้เป็นตัวอย่าง
ทำให้ดูก่อนเลย
ถ้าเขาไม่เชื่อเขากลัวว่าทำแบบอินทรีย์เดี๋ยวไม่ได้ผลผลิตแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้นี่เอาเงินที่ไหนไปซื้อกิน
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้งั้นเราเริ่มเองเราเลยเริ่มให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้เป็นที่มาของศูนย์เรียนรู้ตอนหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนก็มาใช้พื้นที่เรา
เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเขาเลยใช่ไหมครับ
ให้กับชาวบ้านค่ะ
มาที่นี่ จะได้อะไรกลับไปมั่ง
โอ้ได้หลายเรื่องค่ะ ก่อนอื่นเพราะว่าเราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาจับ
ครับ น้อมนำมาเป็นวิถีที่เราจะเดินตาม
ใช่ค่ะ
ดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยัง
มาที่นี่ได้อะไรกลับไปบ้างครับ
อ๋อมีหลากหลายค่ะที่เรามาดูก็ได้รู้ว่าธัญพืชต่างๆของในชุมชนของเรานะคะเป็นสมุนไพรที่เป็นยาที่ ใช้รักษาได้โรคทุกชนิดเลยค่ะมีหลากหลายค่ะแล้วก็เราก็จะได้ไปเห็นสมุนไพรในชุมชนของเราที่มีอยู่นะคะเราจะได้เอา
มาใช้ให้เกิดประโยชน์
มาใช้ก็เกิดประโยชน์กับในชุมชนของเรานะคะ
มา
ได้ความรู้หลายอย่างค่ะ
ได้อะไรบ้างเอ่ยวันนี้
เกี่ยวกับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้เห็นอะไรมาบ้าง
ตรงนี้เกี่ยวกับผลไม้เกี่ยวกับสมุนไพรล้วนๆค่ะ
สมุนไพรล้วนๆเลย
สมุนไพรมีสมุนไพรบ้านเรามีเยอะแยะ แต่เราไม่รู้ประโยชน์
เราไม่รู้ประโยชน์จากมันเราไม่รู้ถึงวิธีที่จะใช้มัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่พอมาเรียนรู้ตรงนี้เราก็จะกลับไป แล้วเราก็จะได้วิชาตรงนี้ไปเรียนรู้คือไปทำที่บ้าน
เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์ แล้วก็เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาทำเกษตรแล้วก็ผลผลิตมัน ลดลงเขาก็ต้องบุกรุกป่าทำลายป่า แล้วคุณป้าก็ อยากจะตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลเขาช่วยเหลือเขาปัญหาแรกๆเนี่ย ก่อนช่วงก่อตั้งศูนย์ใหม่ๆเนี่ยความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวบ้าน ความเข้าใจ เนี่ยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหมครับ
เกษตรกรโดยทั่วไปนะคะ ก็ได้รับข้อมูล ทางเดียวต้องใช้คำว่ารับข้อมูลทางเดียวก็คือแล้วแต่ เขาจะมีเท่าแก่ต้องเข้าใจนะคะ
อ๋อเฒ่าแก่นี่จะเป็นผู้ออกแบบเลย
คือคนที่มาซื้อผลผลิตจากเขาค่ะเราก็จะบอกว่าต้องปลูกนั่นปลูกนี่ก็เหมือนถูกชี้นำหรือว่า
ใช่ครับใช่ ถูกชี้นำ
ถูกชักชวนให้ทำแบบนี้ เขาต้องทำตามเพราะว่าคนที่บอกเขาคือคนที่ซื้อผลผลิตกลับ
คนซื้อผลผลิตคือคนที่ให้ตังเขา
ให้ตังเขาด้วยแล้วก็
แสดงว่าชีวิตที่มันผ่านมาคือเฒ่าแก่เป็นคนออกแบบให้
ตอนนี้ตัวที่ทำให้เกษตรได้คิดก็คือปัญหาหนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ ทำไมยิ่งทำยิ่งเพิ่ม
แล้วก็ทำให้เกษตรต้องบางครั้งเป็นหนี้พอกหางหมูมากๆใช้ไม่หมดต้องตัดที่ขาย
แล้วตัวเองก็ไปบุกรุกพื้นที่ใหม่
นะคะ ก็ต้องไปหาพื้นที่ใหม่เพราะเขาเป็นเกษตรไง
เป็นไปซะอย่างนั้นอีก
เพราะเขาไม่มีทางเลือกนี่เขาต้องมีที่ทำกินเขาก็ต้องไปหาใหม่ที่มีให้เกษตรกรได้เข้ามาฝึกอบรมกับศูนย์ปราชญ์มีนโยบายในการจัดตั้งศูนย์ปราชญ์ขึ้นมา
ครับ
ก็เพราะว่ามันมีที่มานะคะเพราะว่าช่วงหนึ่งจะจำได้ไหมคะที่สินค้าเกษตรเราถูกตีคืนจากต่างประเทศเพราะมีสารี
ครับ อ๋อไม่ม คุณภาพมีสารที่เป็นพิษ
เคมีตกค้างเยอะมากผู้บริหารในกระทรวงทั้งในรัฐบาลสมัยนั้นก็เลยมีแนวคิดว่าจริงๆแล้วเกษตรกรทุกคนมีความรู้เยอะ แล้วทำไมไม่ให้เกษตรกรบอกเกษตรกรเองก็เลยเป็นที่มาของศูนย์ปราชญ์แล้วก็มีหน้าที่ในการฝึกอบรมให้กับเกษตรกรที่เข้าโครงการพักชำระหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้
ใช่ครับใช่ อ๋อ ครับ
ก่อนจะพักชำระหนี้ต้องเข้ามาอยู่กับศูนย์ปราชญ์ก่อนศูนย์ปราชญ์ก็จะมีหลักสูต
อ๋อ
รอันนี้
การ
ก็จะ ออกโดยร่วมกันทั้งกระทรวงเกษตร และสหกรณ์
ซึ่ง เป็นหลักสูตรมาตรฐานเลยใช่ไหมครับ
มาตรฐานที่ใช้ทั่วไปกับศูนย์ปราชญ์แล้วก็กลุ่มเครือข่ายมาออก
ทุกศูนย์เลย จะเหมือนกันทั้งหมดก่อตั้งใหม่ๆเนี่ยไม่มีปัญหาความร่วมไม้ร่วมมือความสนใจเลยเพราะว่าถูกจังหวะห้วงเวลาพอดี
ใช่ค่ะ
ศูนย์ แห่งนี้เนี่ยมีวิธีการถ่ายทอดความรู้ มีฐานการเรียนรู้หรือมีลำดับขั้นตอนยังไงครับ
ของเราที่นี่นะคะก่อนอื่นเมื่อกลุ่มเกษตรกร
ครับ เมื่อเข้ามาที่นี่ปั๊บ
เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะก่อนอื่นต้องละลายพฤติกรรมก่อนเลย
ละลายพฤติกรรมก่อนเลย
เพื่อให้เขาสนิทชิดเชื้อกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มที่จะดึงความคิดของเขาทำให้เขามีส่วนร่วมในการออกความคิดวิชาแรกก็คือเวทีค้นหาทุกข์
เป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจ
ค้นหาทุกข์เนี่ย เราก็อยากจะให้เขาแชร์ออกมาว่าความทุกข์เขาคืออะไรแต่ก่อนที่จะให้ดูค้นหาทุกข์เราก็จะเปิด
เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง
ซีดีหลายเรื่องมากเช่น
ตัวอย่างของชีวิต ความล้มเหลวผิดพลาด
วิกฤต ความผิดพลาดหรือวิกฤตเรื่องของประเทศเรื่องของชาวนาเรื่องของอะไรที่ผิดพลาด
ครับ
พอให้ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็
ให้เขามาเล่า
แบ่งกลุ่มให้เขาลองเป็นกลุ่มย่อยลองเล่ากันซิทุกข์ของคุณคืออะไรแล้วก็มาแชร์แล้วก็บันทึกแล้วก็นำเสนอ
มา แชร์ สักระยะหนึ่งแล้วก็เป็นอารมณ์ร่วมกันแล้วแหละ
รวมแล้วค่ะช่วงนี้แหละค่ะเป็นเป้า วัตถุประสงค์ของเราก็คือทำยังไงให้เขาเห็นเหตุทุกข์ของตัวเองถ้าเขาเห็นทุกข์ของตัวเองได้ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นหนี้
ครับ
ถ้าเขาเป็นหนี้แล้วเขาทุกข์เขาก็จะได้ทบทวนว่าเราก่อนเป็นหนี้เพราะอะไร คือเราต้องเอาวิถีชีวิตของชุมชนขึ้นมาให้เขาดูเหตุเรื่องของข้าวเรื่องของอะไรต่างๆให้เขาประทับใจรู้สึกว่ามันใช่เลยใช่เลยเขาก็จะยอมที่จะปลดปล่อยความทุกข์ออกมาช่วยกันแชร์
ครับ เอาจริงๆเลย ใช่ ครับ แลกเปลี่ยนล้อมรวมตอนนี้มีอารมณ์ร่วมความรู้สึกเดียวกันแล้วแหละทีนี้
รวมอยู่ นี่ ค่ะนี่แหละค่ะ
แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปยังไงครับ
คราวนี้เราก็จะพอบอกความทุกข์เสร็จก็จะเริ่มกันแก้คราวนี้เราก็จะมาชวนคุยว่าวันนี้ถ้าหากว่าคุณเห็นทุกข์ของคุณแล้วเนี่ย มันต้องเริ่มยังไง เราจะเริ่มแก้ไขต้องเริ่มด้วยบัญชีรับจ่ายก่อน
โอ
ก็คือหมายความว่าเอ้ยงั้นคุ้ณต้องมารู้ตัวเองก่อนคุณใช้เงินไปเรื่องอะไรบ้างบัญชีครัวเรือนนะคะ
เอามาคุยกันเลย
เอามาคุยกันเลยลองบันทึกสิเราก็ใช้ในกลุ่มนั่นแหละลองบันทึกกันเลย
เป็นรูปธรรมเลยทีเนี้ย
มันรูปธรรมเลยว่าวันนี้คุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างง่ายๆค่ะหลังจากเห็นปุ๊บเนี่ยก็เริ่มคิดคราวนี้ก็จะกลับมาดูถ้ารายรับน้อยรายจ่ายมากรายรับได้จากไหนจากการทำเกษตรเราก็เริ่มใส่รายละเอียดละ
ยังไงต่อไปครับ ทีนี้เราเริ่มที่จะป้อนสิ่งที่เป็น วิชาการหลักการเนื้อหา
ใช้แนวคิดหลักๆเข้าไปแล้วค่ะนะคะ
แนวความคิด ครับ
เขาก็แล้วจนกระทั่งเราก็จะมีการให้ออกแบบแปลงก็จะใช้พื้นที่ของศูนย์แล้วเนี่ย
อ๋อ
เอาคุณลองเดินเที่ยวดูซิ
ครับคุณจะทำอะไรมั่ง
แล้ว คุณจะลองที่อันไหนที่มันคุณจะเพิ่มรายได้อีกในแปลงเนี่ย
ครับ เหมือนกับ ให้โจทย์มาละ
ฮะจะฮะ
คุณลองคิดดูซิว่าคุณจะบริหารจัดการยังไงให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่สูงสุด
ค่ะ เสร็จแล้วแหละค่ะ
คิดร่วมกันช่วยกันคนนั้นคิดคนนี้คิด
คิดว่า ช่วยกันออกแบบทำเป็นกลุ่มนะคะคนไม่ช่วยเติมต้องปลูกอันนี้ดีกว่าปลูกอันนั้นดีกว่าอันนี้พืชระยะรายปีเช่นชะอมเนี่ยตัดยอดไปตัดได้ทั้งปีกับอายุพืชอายุสั้นสุดผักบุ้ง สั้นสั้นเร็วสุดจีเลยผักถั่วงอกอะไรเงี้ยมันก็จะออกแบบกันรายละเอียดหมดเลยค่ะให้ทำ
โอ้ นี่ ลงไปในรายละเอียดขนาดนั้นเลย นี่คือขั้นตอนการจะสร้างรายได้แล้ว
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้น มัดมั่นนิรันดร์
ได้เรียนรู้อะไรกลับไปบ้างครับ
ได้หลายอย่างค่ะจำพวกสมุนไพรค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ยาสมุนไพรค่ะเพราะว่าที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะมีเยอะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวยาค่ะ
นะครับ ที่นั่นมีเยอะแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยา
ไม่ ใช่ ใช่ ค่ะ มาที่นี้ถึงได้มารู้ว่าตัวนี้ก็คือยามีตั้งหลายอย่างค่ะ
ก็จริงๆก่อนจะมาหาข้อมูลมาแล้วค่ะนิดนึงเพราะว่าที่ครอบครัวนี่คือทำเป็นครอบ
ครับ
ปลูกเห็ดนางฟ้า แล้วก็ทราบว่าที่ศูนย์เรียนรู้ที่เนี่ยเขาจะมีแนะนำเกี่ยวกับพวก ยาที่กำจัดพวกแมลงหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในเห็ดซึ่งไม่ใช่สารเคมี ก็เลยอยาก
อ๋อครับเป็นเกษตรอินทรีย์
มาดูค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มาอาจารย์ก็ให้ ลองเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเชื้อจุลินทรีย์อะค่ะเอาไปขยายเชื้อเองแล้วก็ลองฉีดดู
เป็นเชื้อจุลินทรีย์เป็นหัวเชื้อที่จะนำไปขยายผลได้
ค่ะพอดีเป็นอสมด้วยก็ได้เรื่อง พืชที่เป็นยาสมุนไพรค่ะก็มันเป็นอะไรที่มันมีอยู่แล้วในละแวกนั้นนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรแต่ปัญหาคือมันจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรอะไรเพราะจดอย่างเดียวมันไม่มีต้นไปเป็นตัวอย่างไม่มีตัวอย่างไปดู
พืชสมุนไพร อ๋อครับ
ค่ะ
ทำดีไม่มีวันหยุดทำดีอย่าได้มีวันหยุดทำดีไม่มีวันหยุด
พอวันที่3เราจะเริ่มไปปฏิบัติทำปุ๋ยใช้เองจะต้องทำยังไง
ทีนี้เริ่มให้ความรู้เร
จากฐานเรียนรู้ต่างๆที่เรามีแล้วค่ะนี่แหละค่ะ
ื่องเทคนิคเรื่องขั้นตอนแล้ว ที่นี่มีกี่ฐานครับฐานการเรียนรู้
ที่นี่ฐานเรียนรู้ของเราก็จะมีอยู่ 7-8 ฐานฐานแรกใกล้ๆจะมีเรื่องของการทำก๊าซชีวภาพใช้เองแล้วฐานต่อไปก็จะเป็นเรื่องปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพ
นี่ฐาน ปุ๋ย น้ำชีวภาพ
ค่ะแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยแห้งแล้วก็จะมีฐานน้ำส้มควันไม้แต่พักนี้ก็ไม่ค่อยได้เผานะคะพอดีฝนตกมาก
สถานีต่อไป
แล้วเราก็จะมีเลี้ยงสัตว์แล้วก็จะมีเลี้ยงหมูหลุม
หมูหลุม
ค่ะแต่ตอนนี้เราก็จะเบาเรื่องเลี้ยงสัตว์ไปนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีแปลงผักเลย
แปลงผัก
สอนการลงแปลง
แปลงผัก
ผักนะคะจะลองปลูกอะไรบ้าง
มันมีการแบ่งพื้นที่ไหม
มีแบ่งพื้นที่ค่ะเราก็ให้คนเข้าฝึกอบรมทดลองทำเลย เช่นง่ายๆอย่างปลูกผักบุ้งเนี่ย ถ้าคนมืออาชีพเขาก็จะทำแปลงเรียบร้อยก็จะใช้เม็ดหว่านเลย
ครับ
แต่ของเราก็ชวนว่า พอหว่านเนี่ยแล้วพอเวลาให้ปุ๋ย
เรามีอะไรนำเสนอไหมเราทำแบบเราดีไหม
เราทำแบบเราไหมเพราะว่าถ้าทำแบบเราเราก็จะทำแปลงเรียบร้อยเราก็จะขีดเป็นแนวแล้วก็หยอดเป็นแนวแล้วมีช่องว่างไว้สำหรับโรยปุ๋ย
อ่า อ่า
แต่ถ้าหากว่าหว่านเลยเนี่ยพอจะใส่ปุ๋ยบางคนก็ส่วนมากเกษตรเขาก็จะใช้หว่านบางครั้งปุ๋ยก็ไปค้างตามใบมั่งอะไรมั่ง
หวาน ซึ่งบางครั้งมันเป็นการเปลือง
มันเปลืองแล้วก็ทำให้เน่าด้วย
เพราะว่ามัน เน้นที่ปริมาณแล้วมันไม่ได้คุณภาพในรายละเอียด
นะฮะ ใช่ค่ะ
เราก็ให้เขามาจัดระเบียบของมันซะ
จัดระเบียบฮะ การจัดระเบียบครั้งนี้นอกจากใส่ปุ๋ยง่ายปุ๋ยไม่ค้างในต้นไม้แล้วเวลาถอนง่าย เพราะว่าเรา
ใช่ครับ
ปุ๊บเราก็รวบถอนรวบถอนรวบถอนมันก็แต่ถ้าหว่านปุ๊บมันอยู่นั่นต้นนี้ต้น
อ๋อ หวานมันก็มั่วไปหวานตั้งแต่มั่วตั้งแต่ตอนหว่านมั่วทั้งตอนใส่ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
และก็มั่วไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว
การเก็บค่ะคราวนี้แต่อาจจะรวดเร็วแต่ว่า ของเราจะมารวดเร็วตอนปลายมือ
แล้วหลังจากแปลงผักมีอะไรครับ
แล้วมีแปลงผักทดลองให้เห็นแล้วเนี่ย ฐานที่เราเน้นมากฐานสมุนไพร สมุนไพรของเราเนี่ยเราจะเน้นสมุนไพรที่เป็นวัชพืช ก็คือเป็นหญ้า
สิ่งที่เรามองว่าเป็นวัชพืช
ต้องกำจัดปกติเกษตรเห็นปุ๊บต้องกำจัดเราบอกไม่ใช่นี่แหละคุณเอามาเป็นยาไล่แมลง
เป็นหญ้าไปต้องกำจัดละวัชพืชเนี่ย เราชี้ให้เห็นถึงประโยชน์
เป็นยาในการไล่แมลงบางตัวเป็นยาคนอีกด้วย
ให้คำแนะนำเขาได้ยังไงครับคงจะเชื่อได้ยากครับเพราะว่าปลูกผักเนี่ยไอตัวเป็นวัชพืชขึ้นมันมาแย่ง ไปทำไงให้เขาเชื่อ
ใช่เขาชอบคิดแบบนี้ชอบคิดว่าแย่งอาหารแต่จริงๆแล้วเนี่ยพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็ยังจะมีแต่ละชนิดเขาก็ต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่ นี่เลย
ดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้น มัดมั่นนิรันดร